สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหม สองทุ่ม ครึ่ง สิบเอ็ดมิถุนายนสิบเอ็ดมิถุนายนสองห้าหก ข่าว บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ พรุ่งนี้มีอะไร ฟังครับ พรุ่งนี้วันที่สิบสองมิถุนายนครับ สำหรับผู้ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐที่ ลงแล้วตรวจผลแล้วปรากฏว่าไม่ผ่านไม่ได้รับสิทธิ์ ที่ยื่นอุทธรณ์ไว้แล้วครับ ตรวจผลอุทธรณ์พรุ่งนี้ สิบสองมิถุนายนเป็นต้นไปสามารถตรวจได้ครับหกโมงเช้าครับ หากตรวจแล้วไม่ได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมก็คือจบ ไม่ได้รับสิทธิ์ไปเลย แล้วก็ต้องรอลงทะเบียนงวดต่อไปซึ่งอาจจะใช้เวลาอีกถึงสามปีเพราะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเคยเปิดเผยว่า ผ่านสื่อว่านะครับว่าการทบทวนสิทธิ์จะมีทุกสามปีถ้ามีการทบทวนสิทธิ์ใหม่ ก็ลงทะเบียนใหม่ไปด้วยทำนองนั้นครับ ตรวจผลนะครับสิบสองมิถุนายนพรุ่งนี้ สำหรับใครที่ตรวจผ่านปรากฏว่าได้รับสิทธิ์ ก็ให้รีบยืนยันตัวตน นับตั้งแต่รู้ผลเลยว่าตัวเองผ่าน คือยืนยันตัวตนได้ตั้งแต่วันที่สิบสองมิถุนายนจนถึงยี่สิบหกมิถุนายน นะครับ ด้วยบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดนะครับที่ธกส ที่ออมสินก็ได้ที่ธนาคารกรุงไทยก็ได้ ใครยืนยันตัวตนผ่านในช่วงสิบสองมิถุนายนถึงยี่สิบหกมิถุนายนนี่ จะได้รับสิทธิพิเศษก็คือหนึ่งกรกฎาคมใช้สิทธิ์เป็นครั้งแรก จะได้สิทธิ์ของเดือนกรกฎาคมก็คือค่าซื้อสินค้าสามร้อยบาท และจะได้วงเงินค่าซื้อสินค้าสามร้อยบาทย้อนหลังสามเดือนด้วย ของเดือนเมษายนสามร้อยพฤษภาสามร้อยมิถุนาสามร้อย ได้ย้อนหลังสามเดือนเก้าร้อย บวกกับของเดือนกรกฎาคมด้วยสามร้อยก็ได้หนึ่งกรกฎาคมเงินเข้าบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ด หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยก็ใช้ได้ตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนะครับ และก็วงเงินอื่นๆก็มี ค่าก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทต่อสามเดือนค่าโดยสารเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อสามเดือนนำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปรูดซื้อไปใช้ได้นะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเป็นเดือนแรกเดือนต่อไปก็ได้ตามสิทธิ์ปกติ นะครับ ก็ถ้าใครผ่านรีบยืนยันตัวตนในช่วงนี้นะครับ หากยืนยันตัวตนช้ากว่านี้เช่นยืนยันตัวตนในช่วงยี่สิบเจ็ดมิถุนายนผ่านนะครับจึงผ่านหรือยืนยันตัวตนผ่านในช่วงยี่สิบเจ็ดมิถุนายนถึงยี่สิบหกกรกฎาคมจะได้ใช้สิทธิ์เดือนสิงหาคมเป็นเดือนแรกซึ่งใครได้ใช้สิทธิ์เดือนสิงหาคมเป็นเดือนแรกนั้นรัฐบาลจะไม่ให้สิทธิ์ย้อนหลังในส่วนของวงเงินซื้อสินค้านะครับจะได้เฉพาะสิทธิ์ของเดือนสิงหาคม ก็คือค่าซื้อสินค้าสามร้อยค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบค่าก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทต่อสามเดือนจะได้ในส่วนของเดือนที่ได้รับสิทธิ์นั้น วงเงินซื้อสินค้าจะไม่ได้รับย้อนหลัง นะครับ ฉะนั้นถ้าอยากได้วงเงินซื้อสินค้าย้อนหลัง ก็ต้องยืนยันตัวตนให้ผ่านในช่วง สิบสอง มิถุนายน ถึงไม่เกิน ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านที่ยื่นอุทธรณ์ไปแล้ว ตรวจผลพรุ่งนี้ ถ้าตรวจผลผ่านก็รีบยืนยันตัวตนนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่าน ขออวยพร ขอให้ทุกคนทุกท่าน ตรวจผลอุทธรณ์แล้วผ่านได้รับสิทธิ์กันทุกคนครับ สวัสดีครับ